เวรกรรมรถถังบ้าอะไรขี่ในน้ำได้โคตรฮาเลย สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Roblox โหมด Military Tycoon นะครับผมห้าเรื่องที่ทุกคนยังไม่รู้ในแมปนี้ มันจะมีทั้งเรื่องไร้สาระและเรื่องมีสาระนะครับผม <laughs> ก็ดูกันเลยนะโอเค <laughs> เรื่องที่หนึ่งนะครับผมนะ ทุกคนสังเกตไหมว่าตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเออเนี่ยมันจะเป็น เป็นตึกของเราใช่ไหมแล้วก็มีลานเฮลิคอปเตอร์นะครับผม ถ้าใครแบบขี้เกียจลงบันไดเงี้ยจะกระโดดทางลัดเงี้ยเออจะกระโดดมาเนี่ยใช่ไหม มันจะเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยใช่ไหมท่านผู้ชม ท่านผู้ชมมาตรงเนี้ยมันมันจะกระโดดมาตรงนี้ไม่ได้เว้ยเออเห็นไหม แต่ผมมีสูตรให้มันกระโดดมาตรงนี้ได้นะครับผมนะเดี๋ยวเราดูได้เลย นี่เพียงแค่ท่านผู้ชมมาเหยียบตรงนี้นะครับผมนะเนี่ยเห็นไหมตรงนี้มันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะโอเคเนี่ยท่านผู้ชมมาเหยียบตรงปลายตรงนี้นะ เนี่ยนะไม่เกี่ยวกับโมเดลตัวละครตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับผมนะโดดได้หมดนะโดดได้หมด สมมติว่าเราจะมาแบบเนี้ยเลยเราเหยียบตรงนี้นะท่านผู้ชมดูดีๆมันจะข้ามมาได้เห็นไหม เนี่ยเห็นไหม มันจะกระโดดมาได้เห็นไหมพอดีเลย เราก็จะมาเอาคอปเตอร์แบบ ง่ายดายนะ อันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่แบบไม่ได้มีอะไรมากมาย <laughs> เฮ้ยจริงๆแต่ก็มันสามารถให้เรามาเอาคอปเตอร์ได้นะครับผมยามเหตุฉุกเฉินเออ เนี่ยโอเคนะตรงนี้นะสามเหลี่ยมตรงนี้นะก็โดดมาแบบนี้เออเห็นไหม โดดมาได้นะผู้ชมโห โอเคไปเรื่องต่อไปกันเลยนะครับผม เรื่องต่อมานะครับผมนิวเคลียร์ที่ใช้เงินยิงห้าหมื่นนะครับผมสามารถขี่ได้นะครับผมนะ อันนี้เป็นภาพเก่านะครับผมนะที่ผมเปิดวิดีโอให้ท่านผู้ชมดูนะครับผม แบบเราไปขี่ฐานของเพื่อนเรานะครับผมที่สร้าง clan กับเรานะครับผมแล้วเราก็ยืนบน ประมาณปลายก็ได้หรือไม่ต้องปลายก็ได้นะครับผมแล้วเราก็รอเพื่อนเรายิงนะครับผมนะ พอยิงไปมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมแล้วก็ขยับขยับเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็ให้เพื่อนเราบังคับเป็นแนวนอนนะครับผมนะ อันนี้ก็ผมก็ลงคลิปไปแล้วนะครับผมท่านผู้ชมเนี่ยก็ดูไปเรื่อยๆว่ามันจะขี่ได้ไกลแค่ไหนมันก็อยู่ที่การทรงตัวเรานะครับผมนะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะกับการขี่นิวเคลียร์ได้นะ เออแต่คลิปที่ผมก็ลงไปนานแล้วหรือยังวะไม่รู้ <laughs> และเรื่องที่สามนะครับผม ทุกการ rebirth ใช่ไหมมันจะเพิ่มทีละ ศูนย์จุดหนึ่ง ใช่ไหมอัตราการคูณ rebirth เนี่ยเออโอเค มันจะเพิ่มทีละ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับผมมันจะสิ้นสุดที่สี่สิบนะครับผมสี่สิบรอบก็คือ ถ้าเรา rebirth ไปสี่สิบรอบมันจะสิ้นสุดแค่คูณห้านะครับนะครับผมอัตราการ drop เงินมันก็จะสิ้นสุดแค่คูณห้า ของผมตอนนี้ rebirth ไปแล้วสี่สิบหกรอบนะครับผมมันก็อยู่คูณห้าเหมือนเดิม รู้สึกว่ามันไม่เพิ่มการคูณขึ้นไปอีกนะครับผมการการ drop เงินนี่ของผมนี่สี่สิบหกรอบจะเท่ากับสี่สิบรอบเลยนะ เออเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเรื่อง rebirth อีกอันหนึ่งให้ให้ท่านผู้ชมฟังบางคนอาจเป็นผู้เล่นใหม่เงี้ย แบบสมมติว่าเราจะ rebirth นะเว้ยเราก็สร้างฐานทัพให้เสร็จหมดก่อนนะแล้วก็มันจะมีคำว่า rebirth ตรงนี้เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษเห็นไหม เออเราก็กด E เพื่อ rebirth ไปอะไรประมาณนั้นนะท่านผู้ชมนะโอเคก็จะประมาณนี้นะครับผม เรื่องต่อมานะครับผม ยานพาหนะที่ขี่บนน้ำ สามารถขี่บนบกได้ และยานพาหนะที่ขี่บนบกสามารถขี่ในน้ำได้ อันนี้เฉพาะบางคันนะ อันนี้ผมยกตัวอย่างมาแค่สองอย่างนะครับผมนะ นี่นะครับผมคันนี้ก็คือเป็น hovercraft นะครับผมใช่ไหมผมอ่านชื่อถูกหรือเปล่าเนี่ย อันนี้สามารถขี่ทั้งในน้ำและบนบกได้นะครับผม ท่านผู้ชมดูดิมันขี่ในน้ำได้ใช่ไหมเราก็สามารถขี่บนบกได้โอเค หลายคนอาจจะรู้นะครับผมว่ามันเป็น รถสะเทือนน้ำสะเทือนบกใช่ไหม <laughs> เออมันขี่บนบกได้จริงๆนะไปดูดิแบบขี่ไปได้เรื่อยๆด้วยซ้ำนะครับผม และยานพาหนะที่ขี่บนบก และไปขี่ในน้ำได้ก็คือ PUMA RECON นะครับผมเดี๋ยวแป๊บนึง นี่นะครับผมแล้วก็ spawn มาได้โหกดจะ spawn มาได้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีใครมาบุกฐานเนี่ย นอกเรื่องแป๊บหนึ่งนี่โดนคิวไปดิอะไรจะมาปล้นเหรอฮะ มันสามารถขี่ในน้ำได้จริงๆนะท่านผู้ชมดูดินะดูนะ แงบเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยคว่ำคว่ำเห็นไหมมันสามารถพลิกได้ เห็นไหม มันเป็นรถถังที่สะเทือนน้ำสะเทือนบกหรือเปล่านี่ผมไม่ทราบนะของจริงนะ แต่ของในเกมเนี่ยมันขี่ในน้ำได้แล้วเราไม่สามารถแต่เราไม่สามารถยิงขึ้นข้างบนได้นะผู้ชมนะขี่ลงน้ำได้เฉย แต่ไม่รู้ว่าขี่ได้มันจะขึ้นได้หรือเปล่าเพราะว่าแบบมันไม่มีทางให้ขึ้นเลยนะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ PUMA RECON นะที่ขี่ในน้ำได้ <laughs> เป็นกรรมรถถังบ้าอะไรขี่ในน้ำได้โคตรฮาเลย มานะครับผมเรื่องต่อมานะครับผมมีดเห็นมีดที่ผมถือแม่ส้มๆเนี่ยมันเป็นมีดที่ update ใหม่นะครับผมจากการเก็บเพชร เป็นมีดที่โคตรทรงพลังมันสามารถปาดยานพาหนะทุกอย่างได้แบบในพริบตาดูดิ ขนาดรถถังนั่นนี่ดูดิเลือดรถหวบหวบเลย แล้วมาดูมันปาดเครื่องบินลำนี้นะครับผมอะเครื่องบินดำๆลำนี้นะแบบแป๊บเดียวดูดิเลือดรถหวบหวบสามทีนะครับผมแตกเลยนะครับผมนะก็จะ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับมีดทรงพลังของเรานะครับผมโอเคนี่ดูดิโอ้โหปาดแรงมากโอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมนะ โอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมกับห้าเรื่องที่คน เน้นเล่นแบบนี้ที่อาจจะยังไม่รู้นะครับผม <laughs> โอเคนะครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบาย